มาเบิ่งบรรยากาศที่ขุดต้นพันธุ์ครับ นี่คือต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งเฮาที่เฮากลสาเหตุว่าเป็นหยังเฮาจังฟ้าวกลครับ เอฟ ซี นี่มันเป็นแบบนี้ ขนาดว่าบ่มีน้ำบ่มีน้ำเลย นี่ ตลอดมันสิเป็นลักษณะแบบนี้ ต้นพันธุ์ที่แก่และก็แข็งแรงและก็สมบูรณ์แล้วหน่อไม้สะดิ้งสิออกแบบนี้เลย ที่ถามว่าสะดิ้งอีหลีบ่สะดิ้งมันเป็นแบบใด มันก็คือมันออกหน่อแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยครับ เอฟ ซี ครับนี่ มันสิเป็นแบบนี้ สาเหตุแบบนี้คือสมบูรณ์แล้ว ต้นนี่สมบูรณ์เต็มที่ตาเต็มเห็นบ่เงาใหญ่ขุดไป อันนี้ก็สามารถปลูกได้คือกัน และก็จำเป็นต้องได้ฟ้าวกลถ้าซ่ากว่านี้หน่อสิออกหลายกว่าหน่อออกหลายกว่านี้เฮาก็สิบ่ได้ต้นพันธุ์ต้องฟ้าวกลเพราะว่าต้นพันธุ์มันมีอายุและก็ระยะเวลาในการขุด และก็การกล